สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น Samsung A9 Pro นะครับ ทำตกมาแล้วก็เปิดไม่ติด ตอนนี้แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเช็คเครื่องก่อนส่งกลับให้ลูกค้านะครับ หน้าจอของลูกค้าหน้าจอ burn มาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยจอ burn เดี๋ยวผมเอาใบ จอ burn อยู่แล้ว เช็คต่อนะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตเต็ม 100% แล้วก็ ใช้ซิมของทางร้านนะครับ มีสัญญาณ 2 ขีด แล้วก็ ใช้ Wi-Fi ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวลองโทรดูเลย อย่างนี้โทรแบบเปิดลำโพงครับ ลำโพงด้านล่าง
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม
ได้ยินนะครับ
1506สวัสดีครับ For English, please press 9.
ตอนนี้สัญญาณขึ้นไปเต็มละ 5 ขีดละ
เพื่อความสะดวกและรวด
นี่ลำโพงด้านบน
บริการข้อมูลสำนักงานประกันสังคม 1506 เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการครับ
ได้ยินครับ เซ็นเซอร์ใช้งานได้ครับ หน้าจอครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 สัมผัสได้นะครับ ลองเพิ่มแสงลดแสงดูครับ เพิ่มแสงลดแสง ใช้งานได้ครับ ต่อไปทดสอบการชาร์จครับ จริงๆแล้วผมลองชาร์จหลายรอบแล้วนะ แล้วก็ชาร์จเข้านะครับ เห็นไหมขึ้นรูปสายฟ้าละ ชาร์จไปละ นะครับ ไฟก็ เข้า 1.1 นะ จอภาพทัชสกรีน ซิม ขึ้น 2 ขีด Wi-Fi ใช้งานได้ ลำโพงบน เซ็นเซอร์ ลำโพงล่างใช้งานได้ ปุ่มครับ ปุ่มลดเสียง กดได้ครับ ปุ่มเพิ่มเสียง กดได้ครับ ปุ่มเมนู กดได้ ย้อนกลับ เมนู ย้อนกลับ เมนู ย้อนกลับ เมนู Home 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 กดได้นะครับ ปุ่มล็อกหน้าจอ กดได้ครับ เนี่ย ล็อกเพิ่มเสียงลดเสียง นี่ตัวสั่นครับ โอเคเครื่องสั่นครับ แฟลชครับ แฟลชใช้งานได้ครับ แฟลช home สั่น ต่อไป แอปบันทึกเสียงครับ ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงไมโครโฟนทดสอบไมโครโฟนตอนโทรทดสอบไมโครโฟนตอนอัดวิดีโอวิดีโอคอลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คไมโครโฟน ฮัลโหลทดสอบบันทึกเสียงไมโครโฟนทดสอบไมโครโฟนตอนโทรทดสอบไมโครโฟนตอนอัดวิดีโอวิดีโอคอลฮัลโหลเช็คเช็คเช็คไมโครโฟน ใช้งานได้ครับ ต่อไปครับกล้องครับ อันนี้กล้องวิดีโอไอ้กล้องธรรมดาด้านหลัง ใช้งานได้ครับ นี่กล้องด้านหน้านะครับ ใช้งานได้ครับ โอเคเรียบร้อยครับ ใช้งานได้ ขอบคุณมากครับ